เออปวดหัวอยู่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อุ้ยเย็นตา
<laughs>
นี่นุ่ม
เอออันนี้เป็นตัวอุ่นอยู่
อุ่นที่จะดีอิจฉานะ
อืม เขาหยอกแหน่ก็บ่ได้
โอ้ยดำ ดอทคอม
อุ้ย
โอ๊ย <chuckles>
ยังเกาะ
เฮ้ย ดำ ดอทคอม พะนะ
เอายังเกาะมีต้นโพด
มีตนโพน
ดำ ดอทคอม
อืม
อ่านอ่านได้มาว่าได้ยิน
เออ ว่าดีดี
ครั้งแรกก็ที่เห็นเราหยอกกัน
เสียงอย่างจะได้อยู่ข้างหลัง
ไปก็ได้เคยได้ยิน
เนี่ย แก็บ
ฮะ
ครั้งแรกที่เห็นเราหยอกกัน
อืม
ปกติบ่เห็นเราบอกน้ำกันเลย
<chuckles> ติ
กินไหมอ่ะ
มันบ่มีหยัง
ครั้งแรกจั่งใดหนูเห็นเลาหยอกกันหลายเที่ยอยู่
มันมันบ่มีหยังต้องเว้าเนาะเออมันบ่มีหยังต้องถาม
แต่ว่าบ่ได้ถ่าย
แรกๆหวานบ่
บ่ก็จั่งซี้ล่ะ
แรกๆจีบจีบกันจีบกันใหม่ๆ
ก็จั่งซี้ล่ะ
เว้าแบบถามคำตอบคำอยู่บ่
เขาย่างสวนกันย่างตำกันก็บ่ถามกันก็มี
โอ๊ย ของ ของซุข้อย มื้อแรกจั่งใดซุมื้อก็จั่งซี้
มองตากันเลยใจ
กินบ่กาแฟ
นั่นแหละแล้วว่านะ
ฮะ
โอ้ยโลก
แต่แล้วว่ามองตากันเลยใจไม่ต้องตามกันดอก
อีย่างตำกันก็บ่ถามกันบางเทื่อคันบ่มีแนวถามคันเว้าก็เว้าคำสองคำเว้าบ่ถูกหูก็ไปไผไปมัน
สวัสดีพี่น้องครับ
เออ
ต่อเลยกัน
อืม
อืม
คนหูใจกันแล้วคนเข้าใจกันแล้ว
นะครับเมื่อก่อน
แม่น
ก็บ่อะไร
เราจะไปนอนพักผ่อน
แม่น
บ่ลงเลย
มา
สิมานั่งหยอกกันอยู่นี่บ่มีดอก
นอน ไม่นอนครับตอนนี้อยู่บ้านน้องอิงอยู่
นี่อยากตั้งคนตั้งเฮ็ด
หยังอีก
หยอกหลายก็โอ๊ยจักสิหยอกหยังกะด้อกะเดี้ยดอก
กาแฟเนาะ
กาแฟสำหรับท่านชาย กินแล้ว
บ่แม่น กาแฟมาแต่รีสอร์ทตั่วหนิ
นี่เด็
ฮึ
เลาเอาให้หนู อั่น กล่องหนึ่งแล้ว
ห้อยความติ
เออ ก็นี่ล่ะที่อ้ายซงกินอยู่นั่นน่ะ ก็ได้นำเลานี่ล่ะ
เพิ่นลืมกางเกงในในห้องบ่ห้องน้ำ
ว่าเอาดิ
ว้าย
บ่แม่นแม่
ไปเอาออกมา
<laughs>
โบแดงน่ะบ่
โอ๊ย เนาะ
เอ้า
โอ๊ย
อยากก่อน
บ่แดง
โอ๊ยใส่กางเกงในโบแดง มาตาที่ดีวะ
บ่แม่น
<laughs> บ่
มันอยู่ในถุง
บ่
บ่
โบ
มันอยู่ในถุงโบ
แม่น
พี่
เฮ็ดมาไล่อยู่เนาะกำลังเฮ็ดมาไล่กันอยู่เนาะ
เออ <laughs> เออ
อยู่ในถุงริบบิ้น
เออ
โอ้ยบอกนะ
อีหลี ปีกาย
ไอ้เกี่ยงเป็นคนเห็น
บ่แม่นเฮ็ดมาไล่อยู่กำลังเฮ็ดมา
ไอ้อันนั้นหมอน
ไอ้หมอน
ไล่อยู่เนาะ
อิง
อิง
อ่ะ
หมอนอิง
เฮ็ดมาไล่อยู่ว่าเอาถุงโบมาเนี่ยมันหล่นอยู่ในโบน่ะเทโบออกมาขูลงมานำบ่
มันก็ ส่งในก็สีแดงพร้อมเนาะ <laughs> หมอนอิงหยิบขึ้นมาแม่นหยังนี่โบอยู่ติติ
สีแดงเหมือนกันน่ะโบแดง
หัวจักล้มจักตายอยู่ปีกายนี่
โดโด
ดู
สีแดงอยู่ในโบเลยน่ะ
เดี๋ยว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 
เออ
มันไปหล่นลง
บ่มันสีเดียวกันกับโบพร้อมนะ สีเลือดหมู
อิหยังหันกาบ่
มันเปรี้ยแล้วเปรี้ยแล้วนี่
แม่น
เอาดาบว่าเตะเตะไหนเสียงเปี้ยเลยเนี่ย
แม่น
อิหยังหัน
มันเป็นเนี่ย
นี่ล่ะเลี้ยงไก่น้อยอยู่นี่บ่ได้เดะมื้อเจ้า
เร็วเร็วเร็ว
เสร็จกาเบิด
หลายแฮง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่อยู่เรือนแท้แท้มันก็ไปจิกเอาอยู่ในเล้า
แม่น
จั่งใดจั่ง โอ๊ย ไก่น้อย จากสิบไข่สิได้บ่หว่าง
ต้องเลี้ยง
เจ็ดแปดเก้า
ต้องเปลี่ยนมาเลี้ยงนะบัด
ได้อยู่สองตัว <laughs> มันเอาไปกินเบิด
กามันกินบ่ได้เด้เนาะ
ฮะ
กามันกินบ่ได้เด้เนาะ
เขาว่าได้อยู่นะกุย
บ่
เออ ผู้ใดทนกลิ่นมันได้
แห้งเหม็นเหม็นกุย
เพราะว่ามันกินแต่อันนี้แหม
ของดิบ
กินเนี่ยเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็ว่าว่าเป็นอย่างเด้อ
ของเน่า
กล้านะ
อืมเห็นอยู่บ้านเขาอันห่างแม่มันมากินแตงโมเขาเจ้า
อืมเนียนเลย
โอ้ข้อยไปอาบน้ำไปหาซื้อของก่อน
เขาก็เลยห่างเขาไปกลัวเขาเจ้าก็กลัวกัน
อ้าว อะไรครับเตง
เต็ง
ครับ
เต็งไปอาบน้ำโอ๊ยตด
โอ้
เตงเตงมา
ผู้ใดอยู่ใต้ลม
เออ
โอ๊ยแทบช็อก
เออ
โอ๊ยยายไล
มา
รถแตก
โอ๊ย
คนเรามันกินกาแฟมันก็เลือดลมมันก็ถ่ายธรรมดา
ดังปัด ผมว่ามันเสียงตบแป้นมาหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวตะล่องไปว่างหันนี่แหม่
พอการใช่ไหม
โอ้ แม่แตกพุงมาดึง
ปุ้งแตกเลยว่างั้นจะจะจุดผู้เปิดงาน
เป็ดใช่ไหมเป็ดใช่ไหม
ยังตามมาอีกเลย
เป็ด
มันสามเทื่อมจะเมื่อกี้นี่
เลือกปวดท้ายได้ป่ะนี่
โอ
นั่น้
ย
โอ้ยก็จะได้ต้นนั่นละขี่นั่นละพี่
เนาะ
เออ
แม่มันออกตอนละบ่
โอ้
บอมันเป็นน้ำซื้อๆมันเป็น
โอ้ยไปเกรงใจข้าวต้มก่อนนะ
เนาะกินข้าวต้มก็บ่ทันได้แล้วจู
น้ำซื้อๆอ้าวไม่รู้ว่ากินข้าวต้มนี่สิคนนึกว่าเรากินแล้ว
<laughs> พุ่นน่ะเราไปยำยั่วๆอยู่อั่นตะแคร่พุ่นน่ะ
ยกหน่วยนี้เลย
อ้าวข้าวต้มก็สีเหลือง
จุดอะไรวะนะ
ยกหน่วยเรียนเลย
ต้มใส่ไข่ที่น่ะ
<laughs>
ดูตัวเรียนเลยบอก
ยกหน่วยเรียนแล้วจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเนาะ
ข้าวต้มก็สีเหลือง
ต้มใส่ไข่
เคยเล่าแงงแล้วเขาเล่นลูกนี้
ยังยัง
เดี๋ยว
แม่แทบช็อกยายไลอะ
พอกันใช่นี่
<laughs>
แย่
มาในรอบนี้ออกตอนแล้วได้ปะเนี่ย
พ่อละนี่บ่มัก
น้องหิวข้าวบ่ลูกหึบ่เหม็นตดยายไลติว่างหันหึ
เป็นเป็นหยังคนจังมากไปวัดไปว่า
ลาบ่เหม็นตดยายไล
อยู่กับตดใส่เน่นผ้าคลุมเหลืองมันจะเป็นสีเดียวกันสีไหม
โอ้ย
ไม่บอกกัน
คันได้เว้า
เอาเสื้อเลยทีเนี้ย
นี่บอกดูว่า
ฮะ
ดูดูดูมากินเขาว
เอา
เดี๋ยวมันพ่นอยู่
ไปไหม
เนี่ย
มาพี่มันมีไรบ้างนั่นอันนี้กูก็เลย
เอ้า
ไอ้สองอันเหมือนกันแล้ว
ออกถ้วยเรียนเลยไหม
มีหอบไปแล้วเลยว่ะเจอเปิดงาน
อืม
เช็คผมดูแล้ว
รวมโลปะโปนั่นมีต้นโผ
อยู่
ดำ ดอทคอม
ได้หมาตัวนั้นมีหรอไปอยู่กับยายเนี่ย
ดำ ดอทคอม พ่อไปกินข้าวต้ม
เนี่ยมันผีบ้า
ข้าวต้มอยู่ข้างหลัง
ได้ประกาศผีบ้า
หนานี่มันบ้านน้องสาว
ไม่เคยอยากได้บ้านผม
ตรงตรง
มีคนสิมาหลายด้วยนี่แต่คนกำลังอันน่ะ
นะกินน้ำแข็งบ่
บอบอหนาวกระดอก
น้ำแข็งร้อน
จะจอบลากกันไปแต่จะอาบน้ำ
ถ้าคันแท้เอาว่าเขาจะต้มน้ำร้อนให้ลวกเลย
อืม
ไม่
ขูดหนังพร้อม
ต้มแล้วไอ้ยังก็ คู่คั้นกับไอ้ ยังก็
โอ้มันหนาว มันหนาวว่าหมู่บ้านนี่ดินี่มันนั่นบ่หนาวเด้
สิบหกองศาบ่
สิบหกสิบหก มื้อหนึ่งเขาเบิ่งสิบหกองศา ตอนนี้ขึ้นมาสิบเจ็ดละ
เดี๋ยวแดดแดดออกก็สิฮ้อนขึ้นแหละ
สนใจ เอาบ่
อิหยังอีกเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้บ่กินเด้อมันหนาว กาแฟดำบ่น่ะ
อืม
อืม
กาแฟดำไม่มีน้ำตาล อย่ากัดเกิบแม่เด้อลูก ทองขาวคำแพง
ถามนี้เลยลูก
อืม
ทักโอกาสบ่นี่
เออ <laughs> ลูกฝรั่ง
กินน้ำแหน่เพิ่นว่าให้บักหลากินน้ำแหน่
บักหล้าสิกินหยังเอาขนมบ่คำ
ให้บักหลากินน้ำแหน่ตัว
นี่แหมมันกินขนมบ่
ภาพเด็กซื่อๆมันก็กิน
โอ๊ย บ่ต้องกินดอกซั้น
คุณอาหารมันตับต้ม นะ
เอ้า มันคือเชื่อมบ่ได้วะ
อิหยังกวนกิ้งลูกสู้ๆ
จะให้กินข้าวต้มละ อ้าว ไม่หนาวเหรอ
แม่หน่อยกินเป๊ปซี่
เออ
กินไหมเป๊ปซี่กินไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มึงแต่น้อง
อย่าเชื่ออย่าเชื่อนะ
ก็ยังบ่อันนั้นเชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
<coughs>
อันนี้เป๊ปซี่เลย
อุ่นนั่นก่อนอยู่
พ่อกาแฟอยู่นี่เด้อพ่อ
พ่อมาถึงยัง
พ่อพัชรินนี่จ้ะกาแฟอยู่นี่ ถ้าจะกิน
ห้องนอนอยู่ครับพี่น้อง
คุณไปข้างหลัง
อุ้ย ซึ่งหนาวก็ยากร้อนก็ยากมันมาน่ายว่าจมขึ้นเสียงสิบ่ออกออกลำฉากแรกว่า
น้ำตัวมันดี
มันมันหนาวแฮงมันจุกเสียงบ่ออกมันสะบั้นเนี่ยกันอิหยังก็ผู้เฒ่าว่าเอิ้นว่าอิหยังกะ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 ข้างกะไตไทยนี่
สะบั้น
นั่นล่ะคันเป็นจั่งซั้นเสียงบ่ออกเลยเด้เสียงบ่ออกอีหลีก็ซั่นสิหาแนวมาเฮ็ดให้หม้องนี้อุ่นติพออุ่น
ผ่าไล่
ฮะ
ผ่าไล่
ฟ้าลาย มันล่ม
อืม
แต่ฝนตกบ่
อุ๊ยป๊าดคืองามแท้วะ
งาม
ขี้ฟ้าคือหลายแท้
อุ๊ย มุมนี้บักอย่างงามเลย
อ๋อ ลืมล่มเลย
อืม อืออากาศก็จะมันเย็นพี่น้องเอ้ย
แล้วแม่ไปบอกผู้เฒ่าเองช่วงเพิ่นอยู่ยามมื้อเช้านั่น
ชาร์จแบตอยู่โทรศัพท์เบิดแบตเบิด
อืม
ยามช่วงเช้าเป็นจั่งใดคนหลายบ่หนาวบ่
อุ๊ยคันหนาวๆมันบ่ค่อยเหลือคนดอกยามมื้อเช้าน่ะ
เออ มันหนาวเนาะ
เขาก็หนีเบิดแหล้ว
เหลือ
เขาผู้ใดเขาก็หนาว
เออ เหลือแต่ซุมที่แบบเขาเจ้ามักฟ้อนมันอยู่ถ้าฟ้อน
แม่น
คนมักฟ้อนอีหลียามมื้อเช้าอีหลีอะ
เอกเพิ่นว่าเอาเต็นท์ลงมากางทางทุ่งนานั่น มันสิอยู่บ่เต็นท์
หมูมัดนี่แหละ
ตอกเหล็กมัด
เราให้เพิ่นเอามากางกันมื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวเขาก็ไปรื้อเขามีงานเขาแล้วแล้วเมื่อวาน
มันแดด มันแดด
อืม
มันอันนั้น ย้านอยู่บ่ได้ กว่าสิขึ้นเรือนแล้วมันแดด มันต้องมีบ่อนร่ม
เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อมากาง